หากชีวิตมันต้องโดนเคลียร์ มันก็ต้องโดน เออ ทุกคนฟังผมนะ ถ้าวันนี้คุณจะเป็น Trader แต่คุณกลัวโดน stop loss ผมบอกเลยคุณเป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้ครับ ลองคิดตามดิว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปอีกไปอีกเป็นสิบปีใช่ป่ะ คุณต้องเทรดอย่างเงี้ยไปเป็นอีกสิบปีไปเป็นสิบปี โอ้โห แล้วคุณจะไม่โดน stop loss คุณจะกลัวการโดนเคลียร์ กลัวการเริ่มใหม่ มันเล่นไม่ได้ครับ ให้คุณเข้าใจว่าสิ่งนี้คือธรรมชาติของการเทรดเลย เข้าใจนะ มันคือธรรมชาติของการเทรดครับ มันจะต้องเคลียร์คน มันจะต้อง stop loss มันต้อง มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันคือธรรมชาติ แต่ธรรมชาติของเราคืออะไร ธรรมชาติของเราก็คือเราเริ่มใหม่ได้ และเรารู้ว่าสุดท้ายเราจะชนะมากกว่าแพ้ โอเคยัง ไหนใครเข้าใจธรรมชาติแล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจแล้ว มันเป็นไปแบบนั้น เราหลีกหนีสิ่งนี้ไม่พ้นเลยครับ หลีกหนีการโดนเคลียร์ไม่ได้ หลีกหนีการโดน stop loss ไม่ได้ คนที่จะไม่โดน stop loss เลยคือมันต้อง โอ้โห ต้องละเอียด ละเอียดจัดไม่มีความผิดพลาดเลยนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่อยู่จุดนั้นจริงป่ะ มันอาจจะต้องโดนบ้าง แต่ก็กำไรมากกว่าขาดทุน โอเคไหมเออทำใจสบายๆ ชิวๆ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะบอกคุณนะครับ เวลาคุณโดน stop loss อันอันนี้ฟังฟังเป็น mindset นะ เวลาคุณโดน stop loss เวลาคุณขาดทุน สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ พัก และออกจากเกมซะ โอเค ผมทำแบบนี้ครับ หยุดเทรด ออกจากเกม และทำตัวเองเป็นแค่ผู้ดูเท่านั้น โอเคนะ หยุดเทรด ออกจากเกมครับ แล้วก็ทำตัวเองเป็นแค่ผู้ดูเท่านั้น ดูมันไป และเราก็แค่รอเกมใหม่ เข้าใจว่าการเทรดเป็นรอบๆ เราเทรดตาม pattern จริงป่ะ เกมนั้นเราแพ้แล้ว ทำอะไรกับมันไม่ได้ครับ แพ้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน โอเคไหม แพ้ก็คือแพ้จบ เราบริหารความเสี่ยง ทั้งหมดในการเทรดคือการบริหารความเสี่ยงเป็นรอบๆอ่ะยกตัวอย่าง สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมเทรดทำกำไรไปแล้ว แปดแสน อ่ะนะสิบเจ็ด วันที่ผ่านมาทำกำไรไปแล้ว แปดแสน เมื่อวานผมโดน stop loss ผมเสียไป หนึ่งแสน ผมเหลือกำไรเท่าไหร่ครับ ผมก็เหลือ เจ็ดแสน ใช่ไหม เราก็เหลือปะเราก็เหลือปะแค่อย่าไปทำอะไรแปลกๆอ่ะ แค่อย่าไปทำอะไรที่แบบโอ้โหจะเอาคืนทันทีรีบไปกดรีบไปเบิ้ลแล้วเดี๋ยวไปกันใหญ่ขึ้นมาทำไง ผมเคยมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับ คือได้กำไรมามาล้านกว่าบาทแล้วเนี่ยเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ได้กำไรมาเป็นล้านเลย แต่วันนั้นนะกราฟมันเททรงแบบนี้เลยเท แล้วเราเป็นคนไม่ยอมไงไม่อยากจะเสียไม่อยาก stop loss ไม่อยากอะไรเลย ผมแม่งเบิ้ลเบิ้ล lot สู้เบิ้ลล็อตสู้เบิ้ลล็อตสู้เบิ้ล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 สุดท้ายกำไรที่ทำมาหนึ่งล้านอ่ะตอนนั้นพอร์ตพอร์ตเป็นล้านเลยนะ เบิ้ลสู้เบิ้ลสู้ครับ แล้วคิดว่ามันจะต้องเด้งกลับเด้งกลับเด้งกลับ สุดท้ายไม่เด้งครับกำไรที่ผมมากำไรที่ผมทำมาอย่างภาคภูมิใจอ่ะหายหมดเลย แล้วเริ่มใหม่ คุณดูดิ ประสบการณ์แม่งมันสอนมันสอนมาไว้ว่า มันสอนมาว่าถ้ามันจะต้องโดน stop loss แต่โดนไปเหอะ สบายใจ โดนแล้วนอนหลับฝันดีนะครับ โดนไปเหอะ โดนไปเลย ว่ากันใหม่ในเกมหน้าครับ เพราะเนี่ย คุณดูคุณดูเกมเกมหน้าที่เราที่เราวางไว้อยู่งี้เห็นปะอ่ะสมมติเมื่อวานเมื่อวานเราขาดทุน แล้วคุณดูเกมนี้ดิอ่ะเราวางแผนใหม่ โอกาสชนะก็มาใหม่ปะถ้าชนะก็กำไร cover ปะมันก็ cover cover ไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็กำไรเหลือๆกำไรมันก็พอกพูนทวี แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะกำไรทั้งหมดที่ทำมามันอาจจะหายไปในวันเดียว และกินทุนกินทุกอย่างคุณไปก็ได้ เข้าใจไหมครับว่าว่ามันเป็นเกม มันคือเกมการเทรด เล่นให้สนุกครับทุกคน โอเคเปล่าเล่นให้สนุก เล่นอย่างผู้ชนะที่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ชนะในระยะยาว มองยังไงมันก็ชนะ เนี่ยผมเล่นอ่ะผมผมมองเลยว่ายังยังไงผมก็ไม่มีไม่มีวันแพ้ เล่นยังไงก็ชนะครับอ่ะที่บอกไม่มีวันแพ้คือไม่ได้แพ้ในในรายเดือนนะเออในรายเดือนยังไงเราเราวางแผนแบบนี้ยังไงมันก็เหลืออยู่แล้วทำตามแผนไปเรื่อยๆสนุกสนานกับมัน โอเคไหมครับอ่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่คนส่วนใหญ่ติดนะผมเคยเจอมาเยอะมากนะครับ คนที่เคยเทรดเสียล้างพอร์ต แล้วไม่ยอม move on และเขาก็ยังเทรดเสียเหมือนเดิมเทรดเสียเหมือนเดิม ปัญหาตรงนี้เขาเรียกว่ากำลังคุณกำลังติดกับดักในเรื่องของจิตใจ ฟังดีๆนะมันช่วยคุณได้ ติดกับดักในเรื่องจิตใจคืออะไร คนอ่ะชอบอ่ะสมมติสมมติเมื่อวานเทรดเสีย วันนี้คุณก็ยังจะกังวลอยู่ในการเทรดเสียของเมื่อวาน ความกลัวของเมื่อวานส่งผลกับเราวันนี้ต่อ ถูกต้องปะส่งผลครับ เราก็กลัว เราก็ซึม เราก็เศร้าอยู่ นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม หมายความว่าคุณไม่อยู่ในปัจจุบัน ฟังสิ่งนี้นะ คุณไม่อยู่ในปัจจุบันครับ บอกเลยผมมาปฏิบัตินั่งสมาธิฝึกตัวเองได้ เพราะผมเทรดนะเว้ย ถ้าผมไม่เข้าวงการเทรดเนี่ยผมไม่นั่งสมาธินะผมบอกก่อน เออที่เราต้องมาฝึกนั่งสมาธิฝึกจิตอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ผมเอามาใช้กับเรื่องการเทรดเลย เมื่อวานผมเทรดเสียใช่ไหม วันนี้ผมก็มาอยู่กับปัจจุบันครับ ผมไม่เอาเรื่องเมื่อวานมาคิดละ เสียก็คือเสีย ไม่ต้องมาคิดด้วยว่าจะต้องตามทุนอีกเท่าไหร่ ห้ามคิดเรื่องนี้ เนี่ยคนส่วนใหญ่มันจะติดกับดักตรงนี้ครับว่าเมื่อวานเทรดเสียเท่าไหร่ แล้ววันนี้ฉันจะต้องตามคืนอีกเท่าไหร่ เวลาคุณคิดภาพคำนวณในหัว มันจะเป็นภาพตัวเลขติดลบเว้ย มันจะติดลบแล้วมันจะแบบตามคืนตามคืน ไอ้ความรู้สึกตามคืนแม่งมันเป็นความรู้สึกเหนื่อย จริงว่ามันเป็นความรู้สึกเชิงลบ ว่าฉันยังไม่ได้กำไรเลย ฉันต้องตามคืนนะ ฉันต้องตามคืน ต้องตามคืน เห็นภาพไหม จะเป็นแบบนั้นครับ และการที่คุณรู้สึกว่าจะต้องตามคืนน่ะ เทรดแล้วมันหน่วงมาก มันเหนื่อยมาก มันจะไม่กล้าได้กล้าเสีย เก็ตป่ะ จังหวะที่ควรจะได้คุณก็ไม่กล้าได้ เพราะกลัวจะขาดทุน กลัวจะขาดทุนเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ย ทั้งที่จังหวะมันควรจะกด แต่ก็ไม่กดครับ เพราะกลัว เพราะเราเอาอดีตมาปะปนกับปัจจุบัน โอเคไหมครับ คุณต้องปล่อยมันไป เขาเรียกว่าปล่อยวางอ่ะ เขาเข้าใจเขาว่าปล่อยวางปะ คุณถืออดีตอยู่ คุณกำลังแบกอดีตอยู่ คุณปล่อยมัน จินตนาการครับว่าคุณผูกมันกับลูกโป่งสวรรค์ก็ได้ แล้วลอยมันไปซะ ลอยมันขึ้นไป ปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยมันไป เออคุณคิดถึงมันมันก็ทำอะไรไม่ได้ คุณคิดถึงมันการเทรดก็ไม่ดีขึ้น ปล่อยวาง โอเคไหม และโฟกัสกับปัจจุบัน ปัจจุบันของเราคือวันนี้ ใช่ไหมครับ ปัจจุบันของการเทรดคือตอนนี้ ปัจจุบันของการเทรดก็คือ pattern ตอนนี้ เราควรจะรอ ถูกต้องไหมอยู่กับปัจจุบันเนี่ยรอมัน ให้มันเผยออกมา เราเทรดเราชนะ จบ อยู่กับปัจจุบัน แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เห็นภาพยังครับไหนใครเห็นภาพแล้วพิมพ์บอกหน่อยว่าเห็นภาพ ชนะอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องทุกข์ใจอะไรเลย คนที่ทุกข์ใจในการเทรดนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วไม่บริหารความเสี่ยงโอ้เทรดเสียแล้วจุกอะเทรดเสียแล้วซึมเศร้าแบบมันอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สามารถเสียได้เออแบบนั้นมันไม่โอเคนะ ต้องบริหารความเสี่ยงนะครับ ปล่อยวาง ชนะอยู่ดีครับพิมพ์มายังไงก็ชนะอยู่ดีพิมพ์มา ฟังผมนะ เวลาคุณได้กำไรมาในแต่ละวัน ถอนออกครับ และเหลือแต่ทุนไปเล่น อย่าเพิ่งคิดภาพว่าฉันจะปั้นอ่ะมีมีคนเคยพูดเนาะเนี่ยผมมีร้อยดอลครับ ผมจะปั้นให้เป็นพันดอลแล้วจะทำพันดอลไปเป็นหมื่นดอลผมพูดเลยนะทำไม่ได้ ยากมากครับ เป็นอะไรที่ยากมาก แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดคือได้กำไรแล้วถอนกำไรแล้วถอนกำไรแล้วถอนแล้วเหลือแต่ทุนไปเล่น get เปล่าเหลือแต่ทุนไปเล่น จะ happy นะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันยากรู้ไหมในการที่คุณทำให้พอร์ตโตแล้วไม่ยอมถอนเลย อยากรู้ไหมครับทำไมมันยาก มันเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่มีวินัยในการ stop loss อืม ส่วนใหญ่ไม่มีวินัยในการ stop loss ครับ คือยังไงมันจะมีวันที่แพ้ใช่ป่ะ สมมุตินะคุณปั้นอ่ะ มันมันมีคนทำอย่างนี้จากร้อยดอลกลายเป็นสี่ร้อยดอลแล้ว จากสี่ร้อยดอลกลายเป็นแปดร้อยดอลแต่มันมีวันหนึ่งครับ คนที่เขาได้มาต่อเนื่องแบบนั้นน่ะ ความรู้สึกภายในของเขามันจะรู้สึกไม่อยากเทรดเสีย โอเคป่ะ คนที่มันได้มาอย่างนั้นอยู่แล้ว มันจะรู้สึกว่าไม่อยากเทรดเสียเลย ไม่อยากเทรดเสีย พอไม่อยากเทรดเสียสุดท้ายก็เวลาเขาพลาดนะครับ เขาจะไม่อยากโดน stop loss เลย เขาก็จะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปจนมันหายหมด ก็คือจากที่ทำมาทั้งหมดไม่ได้อะไรเลย เพราะมันหายหมด ดังนั้นแล้วนะครับ ใครที่ยังฝึกไม่ถึงขั้นเนาะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะจะต้องทำทบทวีพอร์ตเนี่ย แนะนำว่าไปแบบชิวๆก่อนกำไรแล้วถอน แล้วเริ่มด้วยทุนเท่าเดิมกำไรถอนเริ่มด้วยทุนเท่าเดิมครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการเหลือที่ดีกว่า สบายใจกว่า ใช่ไหมยังไม่ต้องคิดว่าจะรวยเร็ว เก็บกำลังใจก่อน นี่เห็นไหมเก็บมาตั้งนานนะเมื่อวานมั่นใจมากโดนหมดเลยอ่ามันชอบเล่นเราวันที่เรามั่นใจมากใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสบริหารความเสี่ยงเท่านั้น ถึงจะอยู่รอดนะครับ เออ คุณลองนึกอยู่นะดูนะว่าถ้าเรายังมีพฤติกรรมเดิมๆแบบนี้ว่ามั่นใจมากแม่งอัดหมดเลย คุณจะอยู่รอดถึงสิบปีไหมเนี่ยฮะเราจะเราจะมองเกมการเทรดเป็นระยะยาวได้ไหมครับ มันจะเป็นอาชีพเราได้หรอ ถ้าเรา all in กัดทีเดียว แล้วมันหายหมดเลย ใช่ไหมมันจะเป็นอาชีพได้ไหมครับ เป็นไม่ได้นะ มันเหมือนกับเราพนันกับมันอยู่ เราพนันกับทั้งชีวิตเรา ไม่ได้ คุณต้องไปแบบ safe safe ไปแบบปลอดภัย อันนี้คือ mindset ผมนะ ไปแบบปลอดภัยครับ แต่ก็จะมีบางที่เนาะสอน all in ทบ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  มันทำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องแม่นมาก คุณต้องมีประสบการณ์แล้ว คุณต้องแม่นมาก และคุณต้องมีเงินเย็นด้วยที่จะไม่ซีเรียสกับการที่จะต้องขาดทุน get ป่ะ ประเมินตัวเอง รู้จักตัวเองครับว่าเราเป็นแบบไหน เรารับได้ไหมกับการขาดทุนขนาดไหน สำหรับผมเนี่ยผมประเมินตัวเองแล้วว่า ผมรู้สึกดีนะในการที่เห็นตัวเองมีกำไรตลอดอ่ะถอนมาแล้วก็มีกำไรมีกำไรมีกำไร happy ครับ เล่นเท่าที่ใจเรามันโอเคอ่ะ เอออย่าไปโลภมาก ฮันแน่ <laughs> ไม่ปล่อยลากกระเบิลรถเออนั่นแหละครับ เป็นในทรงนั้น เข้าใจนะ มันเริ่มใหม่ได้ครับ การเทรดเริ่มใหม่ได้เสมอ นี่ไหมเซียนพระเบอร์หนึ่งของวงการไม่มีใครไม่โดนพาเกนะครับ เออ ใช่ เสร็จ เนี่ยครับ กำไรเจ็ดแสนเนี่ยใช้ประหยัดประหยัดก็พออยู่ได้ไหมฮะ กำไรเจ็ดแสนครับใช้ประหยัดประหยัดก็อยู่ได้ไหมฮะ หรือเอางี้สมมติสมมติผมเอางี้ก็ได้ว่าเมื่อวานผมเทรดเสียใช่ป่ะ แล้วก็อ่ะผมสรุปเลยแล้วกันว่าเดือนนี้ผมหยุดเทรดละ ผมก็กำไรเลยป่ะเจ็ดแสน ถ้าเดือนนี้ผมหยุดเทรดเลยผมก็ผมก็กำไรเลยป่ะ เจ็ดแสนแล้ว ประหยัดประหยัดก็อยู่ได้แล้ว ถูกต้องไหมครับ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย เนี่ยเทรดจบแล้วสิบเจ็ดวันจบแล้วเจ็ดแสน มีเวลาอีกตั้งครึ่งเดือนผมไปเที่ยวแม่งเลย ไม่เทรดละ ไม่โฟกัสเทรดละ ซ้อมเทรดรอเดือนหน้า อย่างนี้ อย่างนี้โอเคไหม ก็โอเคอ่ะ มันเราเราก็เลือกได้อ่ะว่ามันจะยังไง แต่ถ้าเกิดผมจะเทรดต่อ เราก็ต้องโฟกัสดีๆเนาะ อย่าไปมั่ว อย่าไปคุกวงในกับมันนะครับ เจ็ดแสนของผมเนี่ยอาจจะกำไรไปสัก เอ่อกำไรไปสักเท่าไหร่เดีย คิดว่าสักสักล้านสองล้านสามน่าจะเป็นไปได้ภายในภายในสิ้นเดือนนี้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ผมก็จะมีจุด stop ของผมนะว่า ถ้าผมเทเสียอีก ถ้าเทเสียอีก ผมก็จะให้มันอยู่แค่ห้าแสนน่ะ ถ้าผมเหลือแค่ห้าแสนปุ๊บผมหยุดเลยเดือนนี้แล้วผมไปซ้อมเทรดดีกว่า แล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ อย่างน้อยๆเดือนนี้ผมก็เหลือแล้วห้าแสน happy ไหมครับ อย่างนี้ happy ปะ เออ ไม่ต้องแบบซีเรียสไม่ต้องโลภมากอะไรมาก แค่นี้ประหยัดประหยัดเราก็เหลือแล้ว ชีวิตมีความสุข โอเคไหม เทรดให้มันมีความสุขนะฮะ เออ คุณอย่าลืมนะว่า ต่อให้เรามีระบบเทรดที่ดีแค่ไหนนะครับ มันก็มีวันที่มันแพ้ อย่าให้วันที่แพ้เป็นวันที่หายทั้งหมดไม่เอา เราเริ่มใหม่ดี อุตส่าห์มีระบบเทรดที่มี win rate สูงทำไมทำได้อยู่แล้วไหมคนพูดโดนใจมากนะครับ โอเค ไหมเมื่อวานถอนอีกสาม สามพันดอลนะครับ เออ เก่งมาก กำไรแล้วถอนครับ ถอน ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทบเยอะ ถอนออกก่อน happy สบายใจ อ่า โอเค เข้าใจแล้วนะทุกคน เพิ่งเป็นนะครับ เออ มันต้องอย่างนี้แหละ พอแตกเป็นเพราะไม่ไม่บริหารความเสี่ยง ไม่ stop loss แค่นั้นเลย ค่อยๆไป ยากสุดคือการคุมอารมณ์นะครับ คนพูดถูกมาก ดังนั้นแล้วเราต้องจัดคลาสสมาธิกันบ่อยๆนะฮะ ต้องพานั่งสมาธิ นะ คุณต้องมานั่งสมาธินะ เจ็ดแสนนี่อยู่ได้หลายเดือนเลยนะ <laughs> นั่นเลยครับ อยู่สบาย happy แล้ว ประหยัดประหยัดหน่อยก็อยู่ได้แล้ว เออ ขอบคุณครับโค้ชผู้ดีสอนดี อ่ะยินดีครับผม อ่ะอาจารย์คือมหาเทพด้านการเทรดขอบคุณนะครับผม เออ มีความสุข มีความสุข ผมเคยเทรดแล้วเครียดมาก่อน ผมบอกเลยผมไม่ไม่มีความสุขในชีวิตเลยเว้ย ผมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้กับชีวิตนะ คือแบบเทรดได้ตังค์มาใช่ป่ะ ตอนนั้นเทรดได้วันละแสนสองแสนโอ้ได้ตังค์มาเยอะมาก ได้ตังค์เยอะมากเยอะมาก แต่เครียด เครียดหน้าหงิกแล้วแบบไม่มีความสุขอะไปแล้วเหมือนคนไม่มีวิญญาณอยู่ในร่าง เหม่อลอย <laughs> นะครับ เออ ไม่ไม่ได้ สุขภาพเสียด้วย นะ ไปให้มัน เออ ไปให้มันมีความสุขนะครับ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีวินัยก็แตก ถูกต้อง นะ อยู่กันให้ยาวๆครับผม